สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอทูบูเคมค่ะ เกมของเรานะคะมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเล่นรู้และเข้าใจในการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุกรดและเบสนะคะ ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ วิธีการเล่นเกมของเรานะคะ ให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มละประมาณ สองถึงสาม คน แล้วก็ให้จับฉลากนะคะ เลือกว่ากลุ่มไหนจะได้กลุ่มกรดและกลุ่มไหนจะได้กลุ่มเบส แล้วก็ให้นักเรียนที่เหลือนะคะ เลือกท่อค่ะ จะมีแต่ละไซส์ต่างกันนะคะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดนะคะ ไล่ระดับมาจนถึงใหญ่สุด แล้วท่อพวกนี้นะคะ ให้นักเรียน นำมาต่อกันค่ะ แล้วก็ลำเลียงลูกบอล ซึ่งลูกบอลนี้จะมีสัญลักษณ์ของกรดและเบสอยู่นะคะ ถ้ากลุ่มกรดก็จะต้องเอาสัญลักษณ์ที่เป็นกรดลำเลียงไปสู่ตะกร้ากรดค่ะ และถ้ากลุ่มที่เป็นเบส ก็จะต้องลำเลียงลูกบอลใส่ตะกร้าเบสนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิธีการเล่นนะคะ กลุ่มไหนจะได้กลุ่มกรดและกลุ่มไหนจะได้กลุ่มเบสค่ะ ส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคนค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้เบสค่ะ
ค่ะ กลุ่มทางนี้ได้เบสนะคะ และกลุ่มทางนี้ได้กรดค่ะ ขอให้ผู้เล่น หนึ่งคนค่ะ คอยหาสูตรค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ เชิญเลือกท่อได้ตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิธีการเล่นนะคะ กลุ่มไหนจะได้กลุ่มกดและกลุ่มไหนจะได้กลุ่มเบสค่ะ ส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคนค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้เบสค่ะ
ค่ะ กลุ่มทางนี้ได้เบสนะคะ และกลุ่มทางนี้ได้กดค่ะ ขอให้ผู้เล่น หนึ่งคนค่ะ คอยหาสูตรค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ เชิญเลือกท่อได้ตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เล่นทั้งสองฝ่ายนะคะ ลำเลียงลูกบอลใส่ตะกร้ากดและเบสค่ะ นี่ดีกว่าเริ่มได้เลยค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้าผู้เล่นทำหล่นก็จะต้องนำลูกบอลมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นใหม่ค่ะ
ใกล้ๆครับใกล้ๆ
เอช ไอ ค่ะเป็นกรดนะคะ เอช เอ็น โอ เป็นกรดค่ะ สองลูกนี้เป็นเบสนะคะตะกร้ากดผิดนะคะถือว่าแพ้ปรับฟาวเลยค่ะ สรุปว่าฝั่งเบสนะคะชนะค่ะ แล้วก็ฝั่งกดแพ้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้พวกเราพวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอรุณีชูไทยนะคะที่ช่วยแนะนำพวกเราให้ทำสื่อเกมเคมีได้สำเร็จจนทุกวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ